คำถามข้อนี้เกี่ยวข้องกับวัด มาดูซิว่าจะตอบได้หรือเปล่านี่น้องเจมส์ครับปกติน้องเจมส์ชอบไปวัดไหมครับ
ชอบสิครับ
ครูทอมก็ชอบไปวัดเหมือนกันครับแต่ไม่ค่อยได้ไปเท่าไหร่เข้าไปแล้วร้อนมากปวดแสบปวดร้อนวันนี้ครับคำถามของเราเกี่ยวกับวัดฟังดีๆนะครับจะมีคำศัพท์คำหนึ่งครับที่พระสงฆ์ใช้เรียกแทนพุทธศาสนิกชนคำถามถามว่าคำนี้เนี่ยนะครับต้องออกเสียงว่าอย่างไรถึงจะถูกต้อง15 วินาทีจับเวลา ลองดูดีๆนะครับลองนึกดูว่าคำนี้สะกดยังไงนะครับ
6 5 4 3 2 1หมดเวลาแล้วครับ
ทีมกอไก่จะตอบว่า
ข้อ2ครับ
ข้อ2คือ
ฆราวาส
ฆราวาสทำไมถึงตอบข้อนี้ครับ
ไม่เคยได้ยินว่าฆราวาส
สะกดตัวอะไรบ้างตัวอะไรบ้าง
คอควายสระอะ รอเรือสระอาวอแหวนสระอาดอเด็ก
ทีมกอไก่เลือกหมายเลข5ตอบมาแล้วว่าฆราวาสคำตอบนี้เด็ดหรือไม่เด็ดครับอ่ะเด็ดหรือไม่เด็ดอ่ะเด็ดหรือไม่เด็ดอ่ะเด็ดหรือไม่เด็ด เด็ดหรือไม่เด็ด และคำตอบนี้เป็นคำตอบที่ เด็ดนะครับ คำนี้นะครับต้องออกเสียงว่าฆราวาสถึงจะถูกต้องอย่างที่พูดมานะครับแต่เราจะเห็นเลยว่าหลายคนออกเสียงผิดเป็นคารวาสนะครับต้องออกเสียงว่าฆราวาสถึงจะถูกต้องนะครับโอ้โหไม่เสียแรงที่เรียนอยู่ที่โรงเรียนวัดชินวรารามนะครับคำนี้เวลาเราสะกดคอระฆังรอเรือสระอาวอแหวนสระอาสอเสือนะครับฆราวาสนะครับเห็นไหมครับว่ารอเรือสระอาราแต่คนดันไปออกเสียงกันว่าคารวาสกันเป็นส่วนใหญ่ซึ่งผิดนะครับ